สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง NAO Ontour ชีวิตนักเดินทางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู เส้นทางนะครับ ชนบทเนาะ ก็ที่ทางไปบ้านหลักด่านเนาะ ตรงนี้ก็คือหมู่บ้านนะครับ บ้านหลักด่านนะครับเพื่อนๆเนาะ แถวนี้ก็ทำนา ทำไร่นะครับ ทำนาทำไร่เนาะที่บ้านหลักด่านเนาะนี่สภาพ พื้นที่แล้วก็ บ้านเรือนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไร่อ้อยนะเนี่ย ทำนาด้วยทำไร่อ้อยด้วยเนาะแถวนี้นะครับ สภาพ บ้านเรือนเนาะครับ บ้านหลักด่านอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เป็นวัด นี่โรงเรียน ฝนนี้วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะครับเพื่อนๆ ถนนก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ มันเป็นสมัยก่อนนี่จะเป็นทาง ลูกรังเนาะสมัยที่น้าโอเป็นเด็กๆเนาะ มันจะเป็นทางลูกรังเนาะ แต่นานมาแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นถนนลาดยางนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ ถนนดีอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะ ถนนเรียบดีนะครับ ทางไปนา สมัยก่อนนี่จะเป็นทางลูกรังนะทุกวันนี้ ก็เป็นลาดยางหมดแล้วเนาะ ทางไปนาอะไรนะเนี่ยทางไปนาของ บ้านนาโอสมัยก่อนเนาะ นี่นะครับ ก็นาโอใช้ทางลัดเนาะจากเมืองพลมาก็จะมาออกตรงนี้เนาะ บ้านหลักด่านนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็จะมาทะลุเส้นที่ว่า เลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอบ้านไผ่เนาะเลี้ยวขวา จะไปอำเภอ หนองสองห้องนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน สองเลนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะกว้างกว่าเส้นเมื่อกี้นะเพราะเพราะมันเป็นเส้นหลักเนาะ เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นทางแบบ ชนบทเนาะเข้าหมู่บ้านนะครับตัดผ่านหมู่บ้านเฉยๆเนาะ เส้นเมื่อกี้นะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเส้นหลักเลย ก็ตัดผ่าน เหมือนเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะกว้างกว่าเนาะ ถนนดีนะครับ ถนนลาดยาง อาจจะมองไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าฝนตกนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้าโอเนาะให้กำลังใจเนาะ ตรงนี้บ้านหนองยางแล้วเนาะ ชมคลิปของน้าโอในการเอ่อเดินทางเนาะ ที่จังหวัด ขอนแก่นนะครับเส้นทางถนนชนบทเนาะ ถนนภาคอีสานนะครับเพื่อนๆเนาะ ถนนดีๆก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ใน กรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะเพื่อนๆเนาะถนนดีๆเนี่ยลักษณะเงี้ยอยู่ อยู่ต่างจังหวัดก็ น่าจะดีเกือบจะหมดแล้วนะ นาโอคิดว่านะครับเพราะว่า เอ่อมีงบประมาณ นะครับลงไป สร้างไปทำเนาะ จากส่วนกลางนะครับลงมาเนาะ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับถนนหนทาง ต่างจังหวัดก็ไม่ได้แพ้ในเมืองในกรุงเทพนะครับเพื่อนๆผิวถนนก็เรียบนะครับ ถ้าเป็นถนน หลักที่ใช้กันจริงๆก็จะ มี ความกว้างแล้วก็ถนนเรียบเนาะมีไหลทางนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเป็นถนนถนนหลักจริงๆนะถ้าเป็นถนนรองก็จะเหมือนเส้นเมื่อกี้นะ ก็จะแคบหน่อยเนาะ แต่ก็ผิวถนนก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆ ผิวถนนดีเนาะ ตรงนี้ก็คือบ้านดอนเปือยแล้วเนาะ บ้านดอนเปือย นี่นะครับ จะมีปั๊มน้ำมันอยู่นะ ปั๊มพีที ถนนหนทางที่ต่างจังหวัดก็ดีไม่แพ้ในกรุงเทพนะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้าโอนะ ตอนนี้น้าโอก็เดินทางมาถึงบ้าน หนองดู่แล้วเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ